ซูเปอร์สตาร์โชว์เคสสัปดาห์นี้มีน้องๆคนเก่งขึ้นเวทีโชว์ความสามารถทั้งร้องเพลง <_ C ell> เต้นเล่นดนตรีซูเปอร์สตาร์ดาวเด่นประจำสัปดาห์นี้ได้แก่ I'm all about that bass. ร่วมลุ้นกันว่าใครจะเข้าไปชิงตำแหน่ง Best of the Week Superstar Showcase สนับสนุนโดย Superstar Academy Believe in yourself สัปดาห์หน้ามาพบกันในรายการ Superstar Showcase สำหรับทุกคนที่เข้ามาออดิชั่นกับเราในวันนี้ล้วนแต่มีสิ่งที่อยากทำสิ่งที่อยากเป็นแล้วคุณละ่ะมีสิ่งที่คุณฝันไว้ไหม ามารถร้องได้เต้นได้ครับอยากเป็นนักแสดงค่ะอยากเปน็นนักดนตรีครับ และกล้าที่จะลงมือทำเพรพวกเราเชื่อว,ว่าทุกความฝันเป็นจริงได้ Every dream is possible หลักสูตรปริญญาตรีศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาดนตรีสาขาศิลปะการแสดงวิทยาลายัยซูเปอร์สตาร์คอลเลจออฟเอเชีย